แม่นพระเรียกกันจับตัวนั้น
วรัน นี่คน
ฮะ พี่บอก มันมันมุ้งอยู่ที่ไหนมันไงเดี๋ยวพี่นี่
เอ๊ะไปเร็ว เอกเรามาไฟดิ
ขอยังไงก็ขออนุญาตขอ
ตัวนั้นเหลืองขายห้าหมื่นเลย พี่ เอาไปอยู่โอ้ย แปดหรือเก้าเอ้าเอาแปดหรือตัวละแปดครับแปด แปดศูนย์ ตัวมวนมวนเลยสำคัญมวน
ยังไงครับนักเรียนผ่านมาเจอ
นักเรียนนักเรียนก็ก็เรียกตะโกนให้ครูมาดู
อ๋อเจอเจอตอนแรกรู้สึกไงครับ
โอ้ ขนลุกอยู่นะคะ เพราะว่าตัวเองเป็นปีมังกร
อ๋อเลยครับ
ค่ะ
ครับ